Altogether.
ด้วยกัน เท่านั้น
Only. Ordinary.
ธรรมดา สภา
Parliament. Essential.
ที่สำคัญ พิพิธภัณฑ์
Museum. Idiom.
สำนวน ไขลาน ม้วน
Wind. Tight.
แน่น ตึง กำลังมาถึง
Do. Zoo.
สวนสัตว์ วัด
Temple. Hospital.
โรงพยาบาล รายการ
Program. Lamp.
ตะเกียง ออกเสียง
Pronounce. Scout.
ลูกเสือ อ่อนเพลีย เบื่อ
Weary. City.
นคร หมอน
Pillow. Flow.
ไหล หาได้
Earn. Learn.
เรียน รู้ ทราบ แบน ราบ
Flat. Hat.
หมวก สะดวก
Convenient. Student.
นักเรียน นักศึกษา คนทอผ้า
Weaver. Candle, power.
แรงเทียน ห้องเรียน
Classroom. Bloom.
ดอกไม้บาน ทหาร
Soldier. Picture.
รูปภาพ หยาบ
Rough. Tough.
เหนียว ทีเดียว
Quite. Pride.
ความหยิ่ง หิ่ง
Shelf. Shell.
เปลือกหอย เล็กๆ น้อย
Bit. List.
รายชื่อ นิ้วหัวแม่มือ
Thumb. Sum.
ผลของการบวก ชนิด พวก
Type. Style.
แบบ ท่า การพรรณนา
Description. Towel.
ผ้าเช็ดตัว พนักงานขายตั๋ว
Conductor. Particular.
โดยเฉพาะ หน้าหัวเราะ
Laughable. Candle.
เทียนไข มหาวิทยาลัย
University. Bury.
ฝัง ฝาผนัง
Wall. Hall.
ห้องโถง หรือสำนักงาน อาหาร
Meal. Lean.
ผอม ซูบซีด มีด
Knife. Polite.
สุภาพ ราบ
Smooth. Refuse.
ปฏิเสธ ต่างประเทศ
Abroad. Sort.
ชนิด เข้าใจผิด
Misunderstand. Van.
รถตู้ เนื้อหมู
Pork. Rogue.
ตัวโกง ฝูง โขลง
Herd. Nurse.
พยาบาล ต้องการ
Want. Fond.
ชอบ การสอบ
Examination. Government.
รัฐบาล สะพาน
Bridge. Risk.
เสี่ยง การออกเสียง
Pronunciation. Advertisement.
การโฆษณา ป่า
Wild. Line.
เส้น กลายเป็น
Become. Gum.
กาว เหงือก ทางเลือก
Choice. Avoid.
หลีกเลี่ยง สุดเสียง
Aloud. Crowd.
ฝูงชน อดทน
Patient. Normal.
ปกติ ธรรมดา ไฟฟ้า
Electric. Strict.
เข้มงวด เส้นลวด
Wire. Grocer.
คนขายของชำ การอาบน้ำ
Bath. Card.
ไพ่ ตัดสินใจ
Decide. Height.
ความสูง หมู่ ฝูง
Group. Roof.
หลังคา เลขา
Secretary. Silly.
โง่ โซ่
Chain.